ล้านกว่าบาทจริงๆครับ คือราคาเริ่มต้นของคอนโดติดแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ให้มาเยอะขนาดนี้และสวยขนาดนี้ครับ ถึงขนาดที่อยากจะพาทุกคนมาดูเลยครับ ที่นี่คือ The POLITAN AQUA ผมค่อนข้างตกใจเลยครับว่า เฮ้ยล้านกว่าบาทจริงเหรอวะ ให้ทุกอย่างมาอย่างกับโรงแรม 5 ดาว ทั้ง Facility ต่างๆนะครับ ฟิตเนสสระว่ายน้ำ3สระพื้นที่สีเขียวพื้นที่ส่วนกลางให้มาเยอะมากที่สำคัญอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา และอยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วย นี่เป็นการรีวิวคอนโดครั้งแรกที่เหมือนพาทุกคนมาเที่ยวเลยครับ เพราะทั้งวิวทั้งทำเลนะดีจริง ผมยังคุยกับทีมงานเลยว่า เฮ้ย จองสักห้องดีกว่า อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสะพานพระนั่งเกล้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน อย่าหลงไปเชื่อใครว่าชีวิตดีๆต้องมาอยู่ที่อื่น มีชีวิตดีได้ แค่มาอยู่ที่ The POLITAN AQUA และสิ่งที่เขาให้มาก็คือห้องรับรองและห้องประชุมที่สามารถใช้งานได้นัดประชุมลูกค้าหรือคุยงานก็สะดวก ดูดีจนขนาดที่ถึงแม้เราเป็นแค่พนักงานเราเรียกผู้บริหารมาประชุมบ้านเราได้ <laughs> เขามีล็อบบี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ยังมีคลับเฮาส์นะครับ มี 2 ชั้น วิวดีใหญ่มาก วิวจากคลับเฮาส์ตรงนี้นะครับ เราจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบชัดมากๆ เพราะว่าอยู่ติดเลยนะ เขาแต่งออกมาดู luxury เลยครับ แล้วก็คนไม่เยอะนะวันที่ไปอ่ะทำมาครอบคลุมสำหรับลูกบ้านทั้งหมดจ้ะ เอาไว้คุยงานก็ได้ คุยกับเพื่อนก็ได้ นัดคนใน Tinder ก็ได้ เวลาปัดเจอแล้วนัดมาคอนโด อย่าเพิ่งพาเขาขึ้นห้องนะครับ เดี๋ยวเขาคิดว่าเราง่าย เล่นตัวซะหน่อยนะลูกสาว และตรงนี้นะ เป็นคลับเฮาส์ชั้น 2 ตรงนี้เป็นส่วน work scene เอาไว้ปลีกวิเวกหนีห่างจากพวกนัดกิ๊ก แล้ววิวมันโคตรดีเลยอะแล้วคนดูจ๋าเขาไม่ได้มีแค่ที่นั่งเฉยๆนะ เขามีนี่ play scene ดูโต๊ะพูลนั่นสิ สวยมากอะคือเคยฝันว่าอยากซื้อไว้ที่บ้าน แต่มันใหญ่เนอะป่ะอันนี้คือลงมาเล่นได้เลย อันนี้ก็พาเพื่อนมาเล่นได้นะครับ หรือว่าเอาไว้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านด้วยกันเอง เพื่อจากการเป็นเพื่อนบ้านจะได้ไปอยู่ร่วมบ้านกันในอนาคต เปลี่ยนจากห้องเล็กเป็นห้องใหญ่นะครับ แล้วก็มีห้องตีกอล์ฟเป็น simulator แบบนี้นะครับ ก็อยู่ในคอนโดจริง ๆ ครับ
ซึ่งการตีกอล์ฟนะครับ trick ของมันก็คือ ก็ต้องดูว่าระยะข้างหน้าระหว่างลูกกอล์ฟกับตัวเราเนี่ยห่างแค่ไหน วงสวิงนี่สำคัญ บางคนอาจจะถนัดที่มันเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะ ก็แล้วแต่ ไป ลองดู trick ของมันก็คือวงสวิงนี่สำคัญ ไป
เดี๋ยวจะพามาดูพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็จะมีสวนริมน้ำเฮ้ยดูดีมากอะอย่างอะไปเที่ยวโรงแรมหรูๆเลย อันนี้ผมไม่ได้เวอร์เลยนะ มันดีจริงๆเว้ย ตรงริมน้ำนี่เงียบดีนะครับเอาไว้บอกรัก บรรยากาศดีๆนี่สร้างแรงจูงใจได้ดีนะ นักวิทยาศาสตร์ชาวโปแลนด์กล่าวไว้ว่า บรรยากาศดีๆใช้โน้มน้าวจิตใจในการขอความรัก สักพักขอยืมตังค์เฮ้ไม่ตลกเหรอ <laughs> เขามีพื้นที่สีเขียว เยอะเลยนะครับ อันนี้เอาไว้วิ่งจ็อกกิ้งยามเช้ายามเย็น เพราะสนามบนตึกอะยาวสุดขอบเลยคุณ อันนี้วิ่งมันเลย แล้วก็มองวิวน้ำเจ้าพระยาไป และสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำนะสระว่ายน้ำที่นี่โคตรปัง มี 3สระด้วยกันแก อันแรกคือ Riverfront Pool สระนี้อยู่ตรงคลับเฮาส์ที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เนี่ยโอ้ยมันแบบ เริ่มต้น 1.59 ล้าน นี่แค่สระแรกนะสระเมื่อกี้สำหรับคนที่ชอบแช่น้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากว่ายน้ำจริงๆเนี่ยต้องสระนี้ยาวหน่อย Aquatica Pool สระว่ายน้ำไร้ขอบอยู่ชั้น 8 ขนาดเท่าสระโอลิมปิกว่ายไปให้สุดขอบฟ้าไอ้หนูเอ้ย เป็นระบบเกลือทุกสระเลยนะครับ แต่สระที่เป็นไฮไลท์สำหรับผมก็คือสระว่ายน้ำชั้น 60 Cloudica Pool คืออยู่สูงทะลุเมฆขึ้นมาจริงๆครับ และข้างบนนี้นอกจากจะเห็นวิวเจ้าพระยาแล้วนะ เรามองไปเห็นเมืองทั้งเมือง ใครสายตายาวหน่อยก็จะเห็นคนแคะขี้มูกอยู่ที่สุวรรณภูมิ อันนี้ล้อเล่น <laughs> คือสายตาดีเกิน ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ แช่นงแช่น้ำสังสงสันสัน ดีที่สุดคือเอาไว้เวลาชวนเพื่อนมาบ้านเนอะปะผมเป็นเพื่อนผมก็ไปอ่ะ เพราะสระว่ายน้ำนี้นอกจากสวยแล้วนะเขามีจากุซซี่ด้วย จากทรงนะถ้าเกิดมีห้องที่นี่เพื่อนขอมาบ่อยชัวร์ๆครับ และเดี๋ยวให้ดูฟิตเนสที่อยู่ชั้น 60 คือหรูหราหมาเห่ามากอะให้ของอย่างดีและให้เยอะมีเครื่องที่สร้างครอบคลุมทุกส่วนของร่างกาย อย่างกับฟิตเนส stand-alone หรูๆเลยนะครับ แต่ที่เจ๋งกว่าคือวิวดีกว่านะครับ อยากเล่นหัวไหล่อยากเล่นต้นแขนอยากเล่นหน้าขาอยากเล่นหน้าท้อง แต่ถ้าเกิดอยากเล่นคนมีเจ้าของแฟนเขาจะเล่นหน้ามึง ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเครื่องต่างๆนะครับ ส่วนชั้น 2 เนี่ยจะเป็นโซนออกกำลังกายพวกโยคงโยคะนะครับ และส่วนต่อไปที่ดิฉันอยากจะพาไปก็คือ เมื่อกี้มีคลับเฮาส์ไปแล้วใช่ไหมที่ชั้น 61 เนี่ยเขามี Sky Lounge นะครับ เป็นมุมที่สามารถมองวิวได้ 360 องศา ผมจะย้ำเรื่องราคาบ่อยมากเลยคือ เริ่มต้นได้ไงวะ 1.59 ล้าน ให้มาเยอะขนาดเนี้ย Facility เนี่ย ตรงนี้ทำงานไปแล้วก็กวาดสายตาไปนะครับ มองวิว ถึงจริงๆ เราจะแอบมองเพื่อนบ้านคนอื่นก็ตามนะ ก็อ้างเขาได้ว่ามองวิว <laughs> วิวเพลินๆเนี่ยทำให้คิดงานได้ลื่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องตัวอย่างดีกว่า ห้องของที่นี่นะครับมีหลายขนาดเหลือเกิน ความเจ๋งก็คือทุกห้องเราเห็นวิวเจ้าพระยาเท่ากัน ไม่ต้องทะเลาะกันเห็นทุกคนนะจ๊ะ หัวนอนหันไปทางทิศตะวันออกทั้งอาคารนะ ออกมารับลมชมวิวนะ หรือเอาไว้ทักทายกับคนที่ขับเรือผ่านไปผ่านมาก็ได้ สวัสดีคนบนคอนโด ห้องน่าอยู่นะเราอ่ะ มาอยู่ด้วยกันไหมล่ะครับ แล้วก็จัดส่วนได้ดีเลยครับ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะตกแต่งยังไงนะ นี่คือ The Politan Aqua คอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เริ่มต้น 1.59 ล้านจริงๆ แล้วเขาก็ให้ผ่อนได้ด้วย เดือนละ 3,999 บาทเองนะจ๊ะ เข้าเมืองง่ายใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีพระนั่งเกล้า Facility ดีมาก อย่าหลงไปเชื่อใครว่าชีวิตที่ดีที่ลงตัวอยู่ที่อื่น มีชีวิตดีๆได้แค่มาอยู่ The Politan Aqua อันนี้ดีจริงรีบมาดูนะ เดี๋ยวหมด